สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากจาก Wall Street Journal มาคุยกันครับ เรื่องหนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยแหละครับ ที่หลายคนก็กังวลกันอยู่ เราจะมาเจาะลึกกันว่าเออจริง ๆ แล้วมันน่ากังวลแค่ไหน แล้วจุดไหนที่มันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้จริงๆ
ค่ะ
คือเป้าหมายเราก็อยากจะทำความเข้าใจความเสี่ยง แล้วก็เอ่อจุดเปลี่ยนสำคัญรวมถึงแนวทางแก้ไขต่างๆ ที่เขาเสนอกันมานะครับ
ค่ะ
มีเรื่องเปิดประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือเร็วๆนี้เนี่ยค่าเงินดอลลาร์มันร่วงลง หลังจากที่มีประกาศขึ้นภาษีศุลกากร
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาตลาดผันผวน ดอลลาร์มันควรจะแข็งค่าขึ้นสิครับ เพราะคนมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย
ถูกต้องค่ะ
การที่มันร่วงลงเนี่ย เออ มันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า ว่ามุมมองนักลงทุนต่อสินทรัพย์สหรัฐอาจจะเอ่อกำลังเปลี่ยนไป
น่าคิดมากค่ะ ประเด็นนี้
ครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยหนี้สาธารณะเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ แบบสั้น
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือหนี้ที่สะสมมาจากการที่รัฐบาลใช้จ่ายเอ่อมากกว่ารายรับ หรือก็คือการขาดดุลงบประมาณซ้ำๆกันนั่นแหละค่ะ
ๆ อ๋อ ครับครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยถ้านับหนี้ทั้งหมดเทียบกับขนาดเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี เนี่ยนะคะ มันสูงพอๆกับช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเลย
โอ้โห สูงขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ คือแน่นอนว่าการกู้ช่วงวิกฤตอย่างตอนโควิดเนี่ยมันก็จำเป็นนะคะ พอเข้าใจได้ แต่ปัญหาคือการกู้เยอะๆเนี่ยมันยังเอ่อดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แม้ในตอนที่เศรษฐกิจก็ดูจะปกติแล้ว
นั่นสิครับ แล้วทำไมเราถึงต้องกังวลกับเรื่องนี้ล่ะครับ
อืม ประเด็นแรกเลยนะคะ ที่เขาพูดถึงกันเยอะคือเรื่อง crowding out ค่ะ หรือการเบียดบังการลงทุนภาคเอกชน
Crowding out หมายถึงยังไงครับ
ก็คือเงินที่รัฐบาลกู้ไปเยอะๆเนี่ยแหละค่ะ มันอาจจะหมายถึงว่ามีเงินทุนเหลือน้อยลงสำหรับภาคเอกชน ที่จะเอาไปลงทุนสร้างโรงงานสร้างธุรกิจใหม่ๆ หรือสร้างนวัตกรรม
อ๋อ ครับ อืม น่าคิดมากครับ เรื่องโอกาสที่หายไป แล้วมันก็มีอีกประเด็นเรื่องดอกเบี้ยด้วยใช่ไหมครับ ที่ตอนนี้เอ่อรัฐบาลต้องจ่ายเยอะมาก
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่ากังวลมาก ตอนนี้ภาระดอกเบี้ยที่รัฐบาลสหรัฐต้องจ่ายเนี่ย มันสูงมากจริง ๆ สูงจนเหมือนกับว่ากำลังกู้เงินใหม่มาโปะดอกเบี้ยเก่าเลยค่ะ คล้ายๆ กับเราหมุนบัตรเครดิตไปเรื่อย
ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ๆ ค่ะ เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลย แล้วมันก็เปราะบางมากนะคะ คือถ้าสมมุติว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาดมันขยับขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย อาจจะหมายถึงรัฐบาลต้องกู้เงินเพิ่มอีกปีละตั้ง สามแสนล้านดอลลาร์นะคะ
หูสามแสนล้าน
ค่ะ เพื่อจ่ายแค่ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง มันก็อาจจะเชื่อมโยงกับที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงที่เราคุยกันตอนแรกได้เหมือนกันนะคะ คือตลาดอาจจะเริ่มกังวลเรื่องนี้
ครับ ฟังดูน่าเป็นห่วงจริง ๆ แล้วจุดไหนล่ะครับ ที่เราจะเรียกว่ามันเข้าขั้นวิกฤต หรืออันตรายจริง ๆ มีตัวเลขประเมินคร่าวๆไหมครับ
ก็มีการประเมินกันนะคะว่าถ้าหนี้สาธารณะมันสูงเกินระดับเอ่อประมาณ ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เนี่ยจะเริ่มลำบากแล้ว แล้วถ้าไปแตะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เมื่อไหร่ อันนี้ถือว่าเข้าเขตอันตรายเลยค่ะ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เพราะมันอาจจะถึงจุดที่รัฐบาลไม่สามารถขึ้นภาษี หรือหารายได้อื่น ๆ มาจ่ายดอกเบี้ยได้เพียงพออีกต่อไป อาจจะนึกภาพคล้าย ๆ กับเอ่อสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในยุโรปอย่างกรีซหรือโปรตุเกส ที่เศรษฐกิจเขาแบบแย่มากๆ ดอกเบี้ยพันธบัตรพุ่งสูง ต้องรัดเข็มขัดขึ้นภาษีกันหนักมาก
ครับ แต่เหมือนที่ Wall Street Journal เขาชี้ไว้ที่น่ากลัวกว่าตัวเลขก็คือ เรื่องความเชื่อนั่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ คือวิกฤตมันอาจจะมาถึงเร็วกว่าที่หนี้จะไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ถ้าเกิดว่าตลาดหรือนักลงทุนเนี่ยเขาหมดศรัทธาในความสามารถของรัฐบาลที่จะจัดการปัญหาขึ้นมา ใช่ค่ะ ถ้าตลาดมองว่ารัฐบาลเอ่อไม่น่าจะแก้ปัญหาได้ หรือดูไม่มีความตั้งใจจริงจังเนี่ย ความเชื่อมั่นมันอาจจะหายไปเร็วมาก และผลกระทบมันจะเป็นลูกโซ่เลยนะคะ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ปกติเรามองว่าเสี่ยงต่ำสุดในโลกเนี่ย อาจจะต้องให้อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นมาก เพื่อชดเชยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น
อืม
ซึ่งพอต้นทุนพันธบัตรสหรัฐสูงขึ้น มันก็จะดึงให้ต้นทุนการกู้ยืมอื่น ๆ ทั้งหมดในระบบเศรษฐกิจสูงตามไปด้วย ทั้งดอกเบี้ยบ้าน ดอกเบี้ยสินเชื่อธุรกิจต่าง
กระทบเป็นวงกว้างเลยนะครับแบบนั้น
ๆ แน่นอนค่ะ กระทบเศรษฐกิจในภาพรวมอย่างหนักแน่นอน
แล้วแนวคิดที่ว่าเออถ้าเร่งให้เศรษฐกิจโตมากๆ โตเร็วๆ มันจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ไหมครับ แบบว่าพอเศรษฐกิจโตรายได้ภาษีก็เพิ่ม สัดส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี ก็ลดลงไปเอง
อืม เป็นแนวคิดที่ฟังดูดีนะคะ แต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เขามองว่ามันทำได้ยากมากๆค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบัน
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าหนี้มันสูงมากอยู่แล้ว แล้วแนวโน้มรายจ่ายของภาครัฐเองเนี่ย ก็ดูจะเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ เหมือนกัน โดยเฉพาะพวกค่าใช้จ่ายด้านสวัสดิการสังคม ที่ใหญ่มาก ๆ อย่าง Social Security หรือ Medicare มุมมองกลับกันก็คือว่า การจัดการปัญหาการคลังอย่างจริงจังต่างหาก ที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็นำไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืนได้ ไม่ใช่รอให้การเติบโตมาแก้ปัญหาหนี้อย่างเดียวนะคะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าทางออกจริง ๆ มันก็หนีไม่พ้นเรื่องที่เอ่อทำยากๆ อย่างการลดรายจ่ายกับการเพิ่มภาษีอยู่ดี
ใช่ค่ะ มันก็วนกลับมาที่เดิม คือเป็นทางออกที่หลักการง่าย แต่ปฏิบัติยากมาก ต้องไปจัดการปัญหาระยะยาวของโครงการสวัสดิการขนาดใหญ่อย่างที่บอกไป ทั้ง Social Security ที่เป็นบำนาญ แล้วก็ Medicare ที่เป็นประกันสุขภาพผู้สูงอายุ อาจจะต้องมีการปฏิรูปสวัสดิการบางอย่าง ควบคุมงบประมาณส่วนอื่น ๆ ที่อาจจะไม่จำเป็นนัก เช่น งบประมาณกลาโหมที่ก็ใหญ่มากเหมือนกัน
ครับ
และที่สำคัญคือคงเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องมีการขึ้นภาษีด้วย ทั้งหมดเนี้ยมันต้องทำไปพร้อมๆกัน เหมือนเป็นข้อตกลงครั้งใหญ่หรือ Grand Bargain ที่ทุกๆฝ่ายในสังคมต้องยอมรับร่วมกัน
ซึ่งแน่นอนว่ามีความท้าทายทางการเมืองสูงมาก
สูงมากๆเลยค่ะ
สรุปแล้วก็คือว่าถึงแม้หนี้สหรัฐมันจะยังไม่ได้เป็นวิกฤตแบบเอ่อระเบิดเวลาที่จะทำงานในวันนี้พรุ่งนี้ แต่ความเสี่ยงมันก็มีอยู่จริง แล้วมันก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
การจัดการปัญหาเชิงรุกตั้งแต่เนิ่นๆเลย เป็นเรื่องสำคัญมาก ก่อนที่สถานการณ์มันจะแย่ลงไปกว่านี้
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เอ่ออยากจะชวนให้คิดต่อนะคะ คือเมื่อเราเห็นแล้วว่ามันยากมากทางการเมืองที่จะใช้มาตรการแรงๆ ทั้งลดรายจ่ายทั้งขึ้นภาษีเนี่ย อะไรกันแน่ที่จะเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย หรือเป็นสัญญาณกระตุ้นที่มันแรงพอ ที่จะทำให้เกิดการลงมือแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังพร้อมเพรียงกันได้
อืม
ก่อนที่เราจะต้องไปเผชิญหน้ากับวิกฤตจริง ๆ จังๆ นะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่คงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าติดตามมากจริง ๆ